อะไรถูกหวย2ตัวก็ยังไม่ใส่เบอร์อีกเหรอ ครับ ครับ ก็มาถึงคู่มันอีกคู่นึงครับรุ่น ไม่เกิน15 ปีเมื่อคืนนี้สีเหลืองก็โชว์ฟอร์มสุดยอดเหมือนกัน หวังแบก FC ครับชนะ ทีมพี่ไปได้ครับ สุดมันมากๆเดี๋ยวดูใน YouTube แล้วกัน ใช่เขาถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว จิรพล ผ่านแก้วไปนะครับโอ้โหบุกนานแล้ว เปิดฉากมา วันนี้ก็เดี๋ยวก็รู้แล้วครับตัวสูสีกันนะครับ ครึ่งเวลาแรกครับรุ่นไม่เกิน15 ปี รอบแรกมี4ทีมครับพบกันหมดเอาที่1ที่2เข้าชิงชนะเลิศ ผู้รักษาประตูครับอัศนีอัมโพ ไม่ผ่านหมายเลข11ของคุยป้อมครับ สดุดีศรีคเนศ โอ้ยกองหลัง ซัดเลยครับลงนี้จิรศักดิ์อุดมสุขครับ จิรศักดิ์ได้คิกอินเซนเข้ามาครับทางฝั่งทีมวังแบก FC ผู้ตัดสินบอกให้ทางฝั่งโน้นเล่นพ่อไปโดนมือผู้ ฝั่งนี้ เลข12ได้ไหมครับตรงนี้ณัฐพลจันคราม คืนหลังมาคุยป้อม ณัฐพลโอ้จับไม่อยู่ครับออกไปลูกนี้0-0เลยครับครึ่งเวลาแรก15 ปี คู่แรกในวันนี้ไอ้คู่ที่2ในรายการครับ ผู้สาวประตูครับศิวกรปรีชา เปิดมาลูกนี้ เมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ดูคู่
น้องๆถอยมาหน่อยครับข้างสนามครับน้องๆครับ
ผู้เล่นวิ่งไม่สะดวกนะครับ ก็ถอยมาเพราะเดี๋ยวเขาวิ่งไม่สะดวกแล้วมันมีผลต่อเกมของเขาด้วย กับพวกของน้องๆเองนั่นแหละเขาจะวิ่งไม่สะดวกอ่ะ ปอเต้โอ้โหลูกนี้ เลข15สกัดออกมาได้ครับ ธนทรโยชนะ คุยป้อมได้คิกอินเข้าไปครับ สดุดีศรีกเนศเปิดเข้าไปตรงนี้เอาทะลุมาให้กลับมาได้ครับไปได้ครับตรงนี้วันลบอยู่กัด ไม่ทันเลยครับ บอลแรกกันสนุก ไม่มีใครคิดหรอกว่าสักวันหนึ่งเด็กวังตะแบกจะไปติดทีมชาติ ที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ เปิดทะลุมาไหมคุยป้อมโอ้โหลูกนี้ยิงสวนผู้สาวตรงเซฟไว้ได้ครับตรงนี้อัศนีอัมโพ ยกมาตะวันไม่ข้ามฟากครับ เจอกับณัฐพลดอนค้าม หวังแบกได้ทั้งหมายเลข15ครับธนทรโยชนะจับไม่อยู่ครับ0-0อยู่ครับ โอ้เมื่อคืนนี้บอกตรงว่ามันมากๆเลย วังแบกกับวังตะแบก FC ทีม B ชนะ A ไป 3-0 โอ้ยิงเลยครับตรงนี้ไม่ได้ครับธนทรโยชนะ ปรับเอาบล็อกไว้ได้ครับตรงนี้ไปได้ไหมจิรศักดิ์อุดมสุขออกขวาเลย ได้ไหมโอ้ลูกนี้ธีรวัฒน์โมลาลาย ลูกมาถึงหมายเลข0ครับ ธีรเทพบัวเผียนโดนโต้อีกแล้วให้น้ำหนักดีมากครับยิงเข้ามือสามประตู ศิวกรปรีชาขว้างเร็วมา ลูกมาถึงจิรศักดิ์อุดมสุขสกัดออกด้านข้างไปได้ครับ โอ้โห สูสีครับ อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันใครจะทำได้ครับจังหวะสุดท้าย คุณป้อมยิงสวนกลับมาไม่ผ่านณัฐวุฒิคุณพลอยยิงทีไม่ได้ครับ โดนโต้บ้างแล้วยังจิ้มได้ครับตรงนี้
มึงก็รอปิดงานกันอีกสิ
ไปผ่าน ธนบูรณ์อ่อนน้อมครับ
ฮะ
มีการฟาวเกิดขึ้น ผู้ตัดสินธีรวุฒิสาวเจริญให้ทั้งฝั่งทีม
เฮ้ยกำแพงคนนึง
คุยป้อมเป็นฟรีคิกครับ ไม่รู้ชื่อธีรเทพบัวเผียนหรือเปล่า
นี่
ผู้ตัดสินบอกมีผู้เล่นที่ไม่พร้อมอยู่ในสนามกำลังจะมีการเปลี่ยนตัว ก็เลยเป่านกหวีดหยุดเกม
สุดท้ายสาวสองคนไม่เกินนั่นแหละ ซูมไปหามันละ แรงจริง
0-0เลยครับ
ครับรองเท้ามึงอยู่บนโน่น
เปิดไปให้ลูกนี้ดึงเองมาแล้วจ่ายไปแถวสองยิงสวนที่ไปไม่ได้ครับ
นั่นน่ะ สแตนอะ
อัธนีอัมโพผู้สาวโตเซฟไว้ได้ครับ 0-0เหมือนเดิมครับ โอ้โหเปิดหน้าแรกกันเลยครับ ไม่รู้ละเจอกันหมดใครชนะก็ เอาที่หนึ่งที่สองไปชิงชนะเลิศกันคืนนี้แหละ15 ปี
บีเลย ปัก
มาแล้วหมายเลข15ไปได้ไหมธนทรโยชนะ เอาไม่อยู่ครับธีรวัฒน์โมลาลายหมายเลข7โดนสกัดออกไปได้ครับได้คิกอินเข้ามาครับวังแบก FC วังแบกโอ้ล็อกไว้ได้ เอาอยู่ไหมลูกนี้ธีรวัฒน์โมลาลายธีรวัฒน์จิ้มมา ให้กับธนทรโยชนะโดนแย่งไปแล้วครับโอ้โหล็อกหลบเลยธนทรยังได้อยู่ครับไหลขึ้นหลังมา ยังนิ่งอยู่ครับ
เฮ้ยซ้อนกันแล้วนะซ้อนกันแล้ว
เบสิกดีครับ ป๊อก
เฮ้ยเข้าเข้า
ยังได้บอลอยู่ครับคุยป้อมหมายเลข15
เฮ้ย
15ยังไม่ได้ใส่เบอร์ให้ ฝ่ายออกซ้ายไปเอาไม่อยู่ครับตรงนี้ ยังได้บอลอยู่ครับ วันลบอยู่กับ
ไอ้เบิร์ดคนเดียวคนเดียว
เอาไปแล้วครับลูกนี้ธนทรโยชนะไม่เอาไม่ทันครับ
โอ้
สาวประตูศิวกรปรีชาคว้างเปิดมา ถึงอัธนีอัมโพผู้สาวประตูฝั่งนี้ครับ อัธนีคว้างเปิดมา เคาะให้มา เอากลายเป็นตัวให้ครับ <laughs> ธนทรโยชนะจ่ายขวาไป ทันไหมตรงนี้ธีรวัฒน์โมลาลายธีรวัฒน์เปิดติดครับ
มันไม่ค่อยร้อนหน่อยนู่นน่ะเนาะ มึงว่าไหม ลูกมึงแขน
โดนวันลบอยู่กัดสกัดออกเส้นหลังไป
มันวิ่งไม่ค่อยร้อน
ได้เตะมุมครับทางฝั่งทีม
มึงเอาปลั๊กไฟลงไง
วังแบก FC
เนี่ยเอาลงวางบนพื้นอ่ะ
ลูกสั้นมา ไม่มีใครครับ หมายเลข15จ่ายโอ้ดักไว้ได้ครับลูกนี้หมายเลข10ธนากรมณิพงศ์ โดดต่อยแล้วหมายเลข15ยิงได้ไหมไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหเขียน เกือบได้กันด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
บาสไปเอง
ธนากรมณิพรมออกขวาเลย ให้กับธนทรโยชนะ ธนากรไม่เบสิก คลาสสิกมากล็อกลง ไม่ผ่านศิวกรปรีชาผู้สาวประตูคุยฟ้างเปิดมา มงชงมาอ้าวการที่ส่งให้นี่โอ้จ่ายเร็วสวยมากลูกนี้ ออกไปทีนึงจ่ายพลาดครับ ทาง ธีรวัฒน์โมลาลาย ธีรวัฒน์โมลาลายทันไหม จิ้มสวยครับลูกนี้ให้กับหมายเลข15ธนทรโยธนะ โดน15คุยป้อมไม่ได้ใส่เบอร์มาให้โอ้นี่ ธนากรมลิพรมซัดไกลทีเดียวออกมาเลยครับ ศิวกรปรีชา เจอกับธนากรมลิพรม เข้าเกี่ยวขา เกี่ยวข้าวอาจได้ตังเกี่ยวขาหลังอาจเสียฟาว ได้ฟาวครับทางฝั่งทีม คุณต้อม ฟาว เข้ามือสาวประตูครับยังไม่พลาดครับ
เฮ้ยไปขึ้นขึ้น
อัธนีอัมโพกว้างเปิดมาไม่มีใครครับ
ต้องเรือหลังไว้ตัวนึง
ลูกมาถึง วันลบอยู่กลับวันลบจ่ายทะลุมาให้กับหมายเลข0 ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
บอกไว้แล้วครับผู้สาวประตูอัธนีอัมโพ
เร็ว
เฮ้ยเอาตัวโตลง
ไอ้แบ๊ะ เอ้ย
ปั๊บศิวกรปรีชา
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย
ได้คิกอินเข้าไปครับ
บอลมึงไงบัส
เล่นลูกอยู่ในเส้นนะลูกต้องคาบอยู่บนเส้น เรียนเล่นกันไปเรียนรู้กติกากันไปครับ
เฮ้ยดูตัวดูตัว
ลูกต้องตั้งนิ่งไม่เกิน4 วินาที เล่นสั้นเร็วมาอ๋อล็อกกระโดดจิ้มมา
แบงเบียด
เบียดไปติดๆนะครับตรงนี้ บล็อกไม่อยู่ครับมาเกี่ยวไปอ้าวลูกลงไปถึงมาผู้สาวโตอัศนีไม่พลาดครับ ลูกมาถึงธีรวัฒน์โมลาลายออกมาให้กับธนากรบริพรมตะวันออกขวาไป ให้กับธนากรโยชนะ ป๊บมา
เฮ้ยดูตัวด้วย
ถ้ารับสวยมากป๊บเกี่ยวบอลลงได้ไหม ยิงสวนไปเลยครับไม่ตรงกรอบ0-0เหมือนเดิมครับสีเหลืองวังแบก FC สีฟ้าคุยป้อม
ปล่อยมันเป็นตัวเอาไอ้ตัวน้อยตัวนั้น
จากตำบลคุยบ้านโองครับ
เออน่ะไอ้ตัวโตๆเข้า
0-0นะครับโอ้โหสูสีน่าดูเลยคู่นี้ หักกันลุกหักกันรับตลอดครับ
บ้าน น้ำแข็ง
ครับแล้วผู้ตัดสินธนวัฒน์ชูข้อปรวิ่งบริการแข่งขัน คู่นี้ผลปรากฏว่ารุ่น15 ปีเสมอกันที่0-0วังแบก FC สีเหลืองสีฟ้าคุยป้อม FC พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ